SEAL หรือหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมย่อมาจาก Sea Air Land ที่หมายถึงการปฏิบัติการได้ทั้งในทะเลบนบกและทางอากาศเป็นหน่วยงานหนึ่งของหน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือของกองทัพเรือหนึ่งในกำลังหลักของการค้นหา 13 ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายตลอด 9 วันที่ผ่านมา SEAL เป็นหน่วยที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหน่วยที่ต้องผ่านการฝึกอย่างหนักที่สุดเหนือกว่าทหารทั่วไปและฝึกหนักกว่าหน่วยรบพิเศษของทุกๆเหล่าทัพ สำหรับประเทศไทยมีแนวความคิดในการจัดตั้งหน่วย SEAL ขึ้นเมื่อปี 2495 โดยกระทรวงกลาโหมได้เชิญผู้แทนเหล่าทัพและกรมตำรวจมาประชุมเรื่องการจัดตั้งหน่วยฝึกว่ายน้ำร่วมกับทหารเรือสหรัฐและมีมติให้กองทัพเรือเป็นผู้รับผิดชอบจัดตั้งหน่วยฝึก ปี 2496 บริษัทซีซัพพลายซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้ให้ความช่วยเหลือแก่กรมตำรวจในขณะนั้นเสนอให้การสนับสนุนการฝึกด้านการทำลายใต้น้ำให้กับกำลังพลของกองทัพเรือและกรมตำรวจ โดยทางบริษัทขอให้ปิดเป็นความลับด้วยเหตุผลบางประการจากนั้นกองทัพเรือให้ความเห็นชอบและมีคำสั่งให้ข้าราชการสังกัดกองทัพเรือจำนวน 7 นายข้าราชการสังกัดกรมตำรวจ 7 นายเข้ารับการฝึกระยะเวลาฝึก 11 สัปดาห์ที่เกาะไซปัน ทหารเรือที่ผ่านการฝึกครั้งนั้นมีจำนวน 7 นายซึ่งไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งเป็นหน่วยงานหรือทำงานได้กองเรือยุทธการจึงเสนอขอกองทัพเรือจัดตั้งหน่วยฝึกและอบรมหน่วยทำลายใต้น้ำขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2496 โดยมีพลเรือโทวิษณุปราบสากุลเป็นหัวหน้าหน่วยฝึก มีทหารอเมริกันและผู้ที่ผ่านการฝึกจากต่างประเทศมาเป็นครูฝึก ระยะเวลาการฝึกประมาณ 2 เดือน มีข้าราชการสังกัดกองทัพเรือสมัครเข้ารับการฝึกจำนวน 62 นายและมีผู้ที่ผ่านการตรวจสุขภาพและผ่านการตรวจคุณสมบัติต่างๆและได้รับการคัดเลือกให้ได้เข้ารับการฝึกจำนวน 14 นาย ผู้เข้ารับการฝึกในรุ่นนี้จึงเป็นนักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 1 ส่วนผู้ที่ผ่านการฝึกจากเกาะไซปันนับเป็นรุ่น 0 หรือรุ่นโอ เมื่อสำเร็จหลักสูตรจะได้รับประดับตาความสามารถโดยปลาฉลามหมายถึงเจ้าแห่งท้องทะเลดุร้ายน่าเกรงขามสง่างามแข็งแกร่งคลื่นมีความหมายถึงความน่ากลัวของทะเลหรืออุปสรรคแต่ฉลามก็ไม่มีความหวั่นเกรงสมอเรือหรือทหารเรือและธงชาติหมายถึงการพลีชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กฎสำคัญของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมคือจิตใจที่เข้มแข็งกล้าเผชิญต่อปัญหาต่างๆตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดรวดเร็วแม่นยำถูกต้องเอาตัวเองรอดไม่ทิ้งเพื่อนจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พัฒนาการของหน่วย SEAL มีมาเป็นลำดับโดยวันที่ 18 ตุลาคม 2498 กองทัพเรือได้ตั้งอัตราหมวดทำลายใต้น้ำเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองเรือยุทธการ ปี 2509 กองทัพเรืออนุมัติให้หมวดทำลายใต้น้ำพัฒนาขีดความสามารถให้ปฏิบัติงานได้เช่นเดียวกับหน่วย SEAL ของสหรัฐ และวันที่ 18 มีนาคม 2534 กองทัพเรืออนุมัติให้ใช้อัตราหน่วยสงครามพิเศษทางเรือขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการมีอัตราการจัดเป็นหน่วยระดับกรมประกอบด้วยกองบังคับการกองรบพิเศษ 1-3 โรงเรียนสงครามพิเศษทางเรือและกองสนับสนุน ถึงวันนี้ทหาร SEAL ของกองทัพเรือไทยได้ปฏิบัติภารกิจพิเศษอีกครั้งด้วยหัวใจที่เข้มแข็งด้วยความหวังในการตามหา 13 ชีวิตในถ้ำหลวงจนสำเร็จลุล่วง ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน